แคมเปญบมญชิเง,เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับเงินฝากออมทรัพย์แคมเปญประจำเดือนมิถุนายน2568นะครับอัตราดอกเบี้ย1.85%สำหรับลูกค้าที่มีวงเงินคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทจากธนา,าคารทออสอนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแคมเปญน,นี้กันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าวเปิดบัญชีครั้งแรกขั้นต่ำ500บาทขึ้นไปเปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อ1บัญชีเท่านั้นสามารถทํารายการฝากผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้เปิดบัญชีเฉพาะสาขาเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นและสงวนสิทธิ์ในการปิดบริการรับฝากเงินตามโครงการก่อนระยะเวลา การฝากนั่นเองนะครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับให้อัตราดอกเบีย้ย1.85%นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง500บาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีกรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน200,000บาทอัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ1.85%ต่อปีทั้งจำนวน กรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า2,000 200, 0 0บาทอัตราดอกเบีย้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจํานวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบีย้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากธนาคารนะครับละเ์และเ,ละเงอนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับหรือยกเว้นพนักงานพนักงานสัญญาจ้างลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้เปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งลายต่อ1บัญชีเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมจ่ายดอกเบีย้ย งวดบัญชีนะครับวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมของทุกปีนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นจะรับเปิดนะครับบัตร ATM ฟรี free, และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนเพื่อเปิดบัญชีนะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีกันอ่ะ ลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับทกสอดอกเบีย้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊ก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่นะปึ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับเพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยงเงินฝากกับาทางทออสอทออสอนะครับแล้วก็เขาจะได้ติดต่อกลับมานะครับ ให้ข้อมูลหดือดไหลหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จําเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะสาหรับลูกค้าหน่วยงานองค์กรนิติบุคคลสนใจผลิตภัณฑ์เงินฝากทออสอก็เหมือนกันนะครับแต่มันจะมีจํากัดนะคือกรอกชื่อนิติบุคคลเบอร์โทรชื่อนามสกุลอีเมลนะครับเลือกจังหวัดเลือกสาขาเลือกเวลานะครับที่สะดวกให้ติดต่อทางโทรศรัพท์สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านไหนนะครับก็เลือกเลยนะแล้วติ๊ก นะครับเขาก็จะโทรมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลนะบางทีเนี่ยถ้าเราโทรไปเนี่ยนะครับาทางธนาคารเองก็อาจจะติดสายหรือไม่ว่างนะครับเราก็ให้ทางาทางเจ้าหน้าที่นะครับโทรมาตามกําหนดเวลานะครับที่เราเลือกไว้เขาจะได้เตรียมข้อมูลมานะครับได้อย่างถูกต้องนะนิติบุคคลมันก็จะมีจํากัดอยู่นะครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสนใจแบบไหนอะไรนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธน,นาคารอาคารสงเคราะห์มาณ่นี้ด้วยนะครับย้ามีครั้งหนึ่งเบอร์ติดต่อ026459000นะครับหรือทาง at gh bank นะครับสามารถดูได้ผ่านหลายช่องทางราย์ a c e b o o k นะครับตัว X นะแล้วก็ตัว YouTube ก็สามารถที่เข้าไปได้หรือสแกนข้อมูลนะครับเพื่อเข้าไปรับรายละเอียดข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงตัวนี้นะครับ ก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งเลงให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออก เอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงคชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเื่อๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับสแกน QR Code โคอย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติ๊กเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าสิม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับอย้ามาอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณ บัญชีม้าสิม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพ ique, มาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ